เชิงหมัด 15 ท่า กาจิกไข่ พระพายล้มสิงขร วานรหักด่าน พระกาฬเปิดโลก โขกนาสา อินทราขว้างจักร พระลักษณ์ห้ามพล ผจญช้างสาร หนุมานถวายแหวน ล่วงแดนเหรา นาคาพ่นไฟกาฬ หักด่านลมกด องคตควงพระขรรค์ ฤๅษีลืมญาณ หนุมานจองถนน
แค่ท่านเข้ามารับชมก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ศิลปะมวยไทยให้คงอยู่สืบต่อไป ขอบคุณมากครับ